ข้อยี่สิบเก้าบอกว่าแผนภูมิวงกลมรูปนี้เนี่ยนะ แทนจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาประเภทต่างๆ มีบาส มีปิงปอง มีว่ายน้ำ มีฟุตบอล โจทย์ถามว่านักเรียนที่ชอบฟุตบอล นักเรียนที่ชอบฟุตบอล มันมากกว่านักเรียนที่ชอบบาสรวมกับปิงปองอยู่กี่คน นักเรียนที่ชอบฟุตบอลเนี่ยนะ ดูรูปนะลูก ดูแผนภูมิวงกลมนะ คนที่ชอบฟุตบอลมันมากกว่าคนที่ชอบบาส รวมกับปิงปอง บาสคืออันนี้ใช่ไหม บาสรวมปิงปอง บาสรวมปิงปองกินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย บาสบวกด้วยปิงปองรวมกับปิงปองใช่ไหม รวมปิงปอง ถามว่าคนที่ชอบฟุตบอล มันมากกว่าคนที่ชอบบาสรวมกับปิงปองอยู่เท่าไหร่ ก็ต้องเท่าไหร่อ่ะลูก หนูลองดูรูปนะ คนที่ชอบฟุตบอลคือประมาณครึ่งหนึ่งถูกไหม ครึ่งหนึ่งเนี่ย มันมากกว่าบาสบวกปิงปองอยู่เท่าไหร่ มันก็ต้องมากกว่าอยู่เท่าไหร่ลูก มากกว่าเท่ากับจำนวนช่องเล็กที่เหลือนี่เลย คือว่ายนะ คือเท่ากับสิบหกคน เท่ากับสิบหกคน ตอบข้อสาม ง่ายๆ ดูรูปก็ตอบได้เลย โอเคไหม ดูรูปก็ตอบได้เลย ข้อนี้ไม่ยาก ไม่ต้องคำนวณอะไรให้วุ่นวายใจเลย อ่ะ ลองดูอีกที ลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะ เขาบอกว่าข้อนี้เขาอยากรู้ว่าคนที่ชอบฟุตบอลเนี่ยนะ มันมากกว่าคนที่ชอบ อ่ะ เดี๋ยวคุณมิ้นไฮไลท์ดีกว่าเนาะ คนที่ชอบฟุตบอลคือสีฟ้านี่นะ คนที่ชอบฟุตบอลนะ มันมากกว่าคนที่ชอบบาสรวมกับคนที่ชอบปิงปอง อยู่กี่คน อ้าว มันก็ต้องเท่ากับเหลืออยู่กี่คนล่ะ ฟุตบอลมากกว่าบาสรวมปิงปองอยู่เท่าไหร่ ดูรูปก็รู้แล้วลูก ดูรูปก็รู้แล้ว เท่าไหร่ลูก ก็ต้องส่วนเสี้ยวที่เหลือใช่ไหม คือสิบหก ตอบข้อสาม ตอบสิบหกนะ ข้อนี้ตอบสิบหก โอเคนะ